สวัสดีครับผม พามาหว่านแหหมายธรรมชาติครับผม หว่านตามคลองครับ มื้อนี้หากินคือเก่าครับผมมาเบิ่งกันครับว่าสิหมานโบครับผม ลุยกันเลยนะฮะ ถึกแล้วครับตัวหนึ่ง
เอาใครล่ะ
ถึกแล้วครับถึกแล้ว ตอนนี้กำลังตามหาชีวิตอยู่นะฮะ <laughs> ถึกปลาดุกครับผมยังประทัดกาเสียงไรแห้งสำไร
อันนี้ปลาโม่
อูปลาโม่บ่อู้มีหอดปลาโม่กับปลาดุกครับถ้าเบิ่งว่าใส่ไหนสิขึ้นก่อน จวดไปแล้วครับผม <laughs> ตาฤาษีอยู่พุ่นครับผม บอกว่าได้แล้วสองตู ปลาหมอนะฮะ อูปลาพยาบาลอูไม่ใช่ปลาโม แปลว่ายังไม่ใหญ่พอนะฮะ มุดแล้วครับมุดแล้ว ว่าไงฮะ
ลูกน้อย
อูดุกน้อยเอ้ยพูดจาหน้าหวาดเสียว มาแล้วครับปลาดุก ดุกธรรมชาติครับ ดุกใส่หน่อยใส่งามอยู่ครับโตขนาดนี้หมานแล้วนะฮะ
ปลดอาวุธก่อน
ทางพุ่นได้ปลาหมอครับ โตงามเติบอยู่ครับผม โตสวยๆนะฮะ มาแล้วครับใส่ไงเลยครับบอลตัวนี้จวดเอ้ยเต็มเต็มครับ สวยงามครับสวยงามดอกนี้ ตายครับตายตาย ตาฤาษีฟังพุ่นกะว่าเต็มเต็มครับจักเต็มยัง <laughs> สงสัยจะเต็มเหอะนะฮะ ถึกแล้วครับผม ตอนนี้กำลังไล่ล่าหาชีวิตมันอยู่ครับผม มุดแล้วครับมุดแล้วมุดแล้วไล่แล้วครับถึกปลาคอครับผม ได้แล้วครับผมอื้อใส่งามครับหมานแล้วครับมื้อนี้หมานแล้วนะฮะ
นะ ต้องเอาขึ้นโคกก่อนนะฮะ
ตัวแรกต้องเอาขึ้นโคกก่อนนะฮะเพื่อความปลอดภัย อู้ กระโดดแรงแท้
อืมตามขวดเอ็มร้อย
นี่ครับผม
ขึ้นแขน
หมายธรรมชาติครับใส่นี่ถือว่างามถือว่างาม <laughs> ถือว่างามเลยครับผมเออ
ถือว่าเขาเหลือให้อยู่
พูดลาวจะตกเขมรโอ้เหนื่อยใจเหลือเกินคนลายภาษา มันมันแล้วครับ อะไร ฮะอะไรเหรอ โอ้ตัวใหญ่เดี๋ยวค่อยเอาตอนนี้พักผ่อนก่อน แจ๋วนะฮะ อ๋อให้มันเหนื่อยก่อน ตาฤาษีหวานไหวมั่งนี้ครับผมมักไว้ก่อนเพราะว่าให้มันเหนื่อยก่อน เอ๊ะธรรมดาที่ไหน ได้แล้วครับปลาคอครับผม ใส่สวยๆงามๆครับ โอ้หมานแล้วครับ โชว์ตาฤาษีก่อนครับผม มาอีกโตแล้วครับปลาคอ เออ แหนี่สองโตเลยครับ ใส่สวยๆครับผม ได้สองโตเลยครับแหนี่หมานอยู่ครับ ไหลเราอีกแล้วครับผม ใส่สวยอีกแล้วเออ ตาฤาษีเอ้ยมาทางนี้ ถึกอีกแล้วครับผม ปลาหยังครับ อุอะอุอะแล้ว อู้สองตัวครับผมถืออีกสองครับ เบิ่งครับว่าปลาหยังใส่ได้ครับผม ปลาลิ้นครับผมใส่น้อย เอา ไว้ไปปล่อยสะครับผมปลาลิ้นน้อย ตาฤาษีบอกว่าปลานิดหน่อยปล่อยให้มันใหญ่ก่อนครับผม หึ มันใหญ่บ่ทันแล้วครับถ้าหากบ่เอาผู้อื่นก็เอาคือเก่า หมุดอีกแล้วครับผม ได้สองโตครับหลุดตัวหนึ่งครับผม ถือว่าหมานอยู่ครับแหนี่ สวยงามครับผม ขึ้นสองโตพร้อมกันเลยครับถ้าเบิ้งครับ ว่าจะมานหรือเปล่า ถึกปลาไม่อย่างใหญ่เลยครับผม แหบคอมกับตีนแหลอย น่าเสียดายครับดอกนี้ กระโดดออกจากแหครับผมได้แล้วครับผมตัวหนึ่ง โอ้หมานแล้วนะฮะ โอ้เดี๋ยวมันจะลงน้ำคืน กระโดดออกจากแหคุบได้ขึ้นครับผม ไวกว่าแสงนะฮะ ปลากระโดดลงขึ้นครับผม <laughs> เกือบไม่ได้กินนะฮะ <laughs> ได้ตัวเดียวแล้วครับผมแหนี่ ยืนดูอะไร ดูเหมือนกับจะกระโดดกินปลาแฮก็มี อ๋อดูให้มันชัดเจนก่อนเย้
ตัวใหญ่
เออหวานแหสวยเหมือนกันตอนนี้ ว่าแต่มนุษย์ธรรมดา เออ
คนที่ไหน
ใช่คนที่ไหนอีเป็นมนุษย์ <laughs> ได้แล้วครับตัวหนึ่งครับผม โอ้ มันมันครับมันนี้ ตาฤาษีว่าไงฮะ โอ้ตาฤาษียังไม่เอา โอ้ทางที่หลุดอีกตัวหนึ่งแหละครับผม จวดครับขามฟังเลยครับผมเตราเตรา ถึกแล้วครับผม เบิ่งครับว่าปลาหยังครับ ส้นขาอุอะอุอะ หลุดแล้วครับผมถึกตีนแหพอดีเลยครับ ตาฤาษีได้แล้วครับปลาลูกตัวหนึ่ง โชว์หน่อยสิฮะ
ตัวนึงนี่ คือตู้
คือเคยตู้บ่เอออะไรมานแท้ไล่ปลาลูกก่อนเขาเลย
นี่เห็นไหมสองตัวแล้ว
สองตัวแล้วเออสองตัวเลยครับผมว่าแต่ตัวเดียว ตัวงามอยู่ครับปลาดุกจับปลาสองมือเลยนะฮะวันนี้ เออธรรมดาที่ไหน ยี่ธรรมดาที่ไหนบ่ จวดครับผมอือสวยงามมากแห่นี้ ได้แล้วครับผมตัวหนึ่งดินกระโตกกระโจกกระเจ้าเลยครับเออ คนอะไรทำไมเก่งแท้ เริ่มมันแล้วครับเริ่มได้แล้ว
ก็เลยไม่ไอ
เย้ ได้แล้วครับผมปลาอะไรฮะ
ปลาเนง
ปลาแนงครับผม ตัวบักเอฟเลยครับซัมนิวปูหรือซัมนิวกอย <laughs> ได้ปลาดุกตัวหนึ่งครับแฮนี่ ถือว่าหมานอยู่ครับตาฤาษี ปลาดุกสามตัวแล้วนะฮะ ตาฤาษีได้อีกแล้วครับผมตัวหนึ่งเออหาปลาไม่เจอ พอพอครับผมหลูดแหครับถึกทีเดียวครับจึกจักจึกจักหายเลย เบิ่งผลงานก่อนครับผม ว่ามีตัวงามงามบ้างไหมโอ้ ปลาคอตัวงามตัวหนึ่งครับปลาดุก โอ้ ปลาโมตัวสวยๆ ใส่ได้อยู่ครับผม สวยงามมากเลยนะฮะ ยินนางแกะอะไร โอ้แกะใบไม้นึกว่าแต่แกะปลา โอ้ยับจะนับจะนอยเลย ถึกไหมทางนู้นอูอาอูอา
ตุคนเอง พอแต่สู้ ใช่หรอ
ได้แล้วครับตั้งพุ่นตัวหนึ่งเออ
ที่บ้านไรเอ้ยกี่ไส้ไรล่ะ
สวยงามมากนะฮะปลาขอน้อยทางนี้ได้อะไร ได้ปลาไม้
นายห้อย
อูได้ห้อยบ่ มาแล้วครับ
แต่ไตรเบิกพัด
ซ้ำใส่ซ้ำนิ้วโปรตีนนี่แหละครับ
ได้มาเชียงเปียวพอตัวตัวมาเจอตัวมาเลย
ปลาต้มครับสวยๆครับ
มัดบ้องตะพิม
พอได้ต้มอยู่ครับผม
อืม มานี่
ใส่สวยๆงามๆครับ
งามๆเลยนี่
เออ หลายๆอยู่ครับผม เออสวยงามมากเลยนะฮะ เฮ้เฮ้ ตาฤาษีเฮ้เฮ้ เมื่อกี้โทษโทษไอ้ปลาไม้ เบิ่งผลงานตาฤาษีเท่านึงครับผม นี่นะฮะ ของตาฤาษีอันเคียวเคียวเคียวคือเจ้าของอะไร
ก็อีกับปลาห้อยค่ะ
โอ้ปลาห้อยบ่ เออไหนโอ้ ถึงปลาถึงหอยเลยครับอันเนี้ย นี่เขาเรียกว่าเก็บทุกอย่างนะฮะ ครับผม <laughs> ถือว่า พอได้อยู่ครับผม พอได้ต้มอยู่ ปลาธรรมชาติครับปลาเข็งปลาคอปลาดุก ใส่พอได้กินอยู่ครับ ครับ คลิปนี้ฝากไว้สำนี้แล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเลยเด้อครับ สวัสดีครับบายบายหน่อย
ครับ